เมื่อมาทำสวนเกษตรเคมี หนี้สินทวีน้ำตานองหน้า ถูกมารสังคมหลอกขาย ทั้งปุ๋ยและยา อยากจะแก้ปัญหา ฟื้นดินขึ้นมาด้วยจุลินทรีย์ เกษตรอินทรีย์นี่ดีนักหนา เชิญชวนกันมาเลิกสารเคมี อาศัยแนวทางพอเพียงชี้นำ เอาแสงพระธรรมส่องนำชีวี จึงได้โชคดี ชาตินี้ขอโมทนา ขอโมทนากับทุกๆคนค่ะ ที่มาเป็นชาวนา พ่อครูก็ฝากกับคุณแม่นมั่นไว้ว่า อยากให้เว้าเต็มปากว่าบรรลาดพ่อเขากินให้ให้พวกคุณในเฮ็ดหน้าแหน่พอให้อาตมาเดี๋ยวเว้าเต็มปากนะคะ
อืม
ก็คิดว่า อาชีพสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะ อ่าไม่ก่อนที่จะตายว่างั้นเถอะ <laughs> ก็อยากทำไร่ทำนานะคะ เพราะว่าเป็นอาชีพที่ เราบวชไม่ได้ก็เป็นอาชีพที่สำคัญที่สุดรองจากนักบวชค่ะ ก็อนุโมทนานะคะกับชาวนาตัวจริงทุกท่านนะคะ ที่ได้มาช่วยวันนี้คิดว่า อยากให้สืบสานงานพ่อครูเป็นชิ้นสำคัญมากนะคะอ่าค้าขายอะไรมันก็ไม่สำคัญหรอกค่ะมันมันไม่เหนื่อยเท่าทำนานะคะ ก็คิดว่าอาชีพที่มันลำบากมันเหนื่อยแล้วคิดว่า
งาน
ไปเส้นทางสู่นิพพานด้วยการทำนาค่ะสาธุ
เย้สาธุค่ะ โฮชิฮิคารินะคะโฮชิฮิคาริโอเคโฮชิฮิคาริค่ะสวัสดีนะคะเจริญธรรมเจริญธรรมเจริญธรรมโฮชิฮิคารินะคะแล้วก็พี่น้องชาวนาทุกคนค่ะ เจริญธรรมค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวคุยกันก่อนเนาะว่าแต่ละท่านชาวนาแต่ละคนนี่วันนี้เสร็จงานอบรมครูแล้ว ต่อจากงานปลูกเสกปลูกเสกมาตลาดอริยะตลาดอริยะแล้วมาอบรมครูนะคะอันนี้พี่น้องจากที่ไหนคะ
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกคนนะคะ
อ๋อวางก่อนก็ได้ค่ะอ่าถือไม้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่า
โกสมนาวาบุญนิยมค่ะ จากบุรพาโศกนะคะ ปราจีนบุรีค่ะ <laughs> ปีนี้ก็อายุแค่ไหนดีเนาะสาวสิบเจ็ดเนาะ
สามสิบเจ็ด
<laughs> กลับเอากลับเอากลับเอาด้วยค่ะ
กลับเอากลับเอา
เออจะจะขึ้นยี่สิบเจ็ดแล้วจ้ะ
อ่า อ่าแล้วแล้วมาแล้วมาช่วยเกี่ยวข้าวอันนี้เห็นว่าล็อตสุดท้ายเหรอคะเสียดายไหมนี่
ค่ะ อ๋อ แล้วโน้นก็ได้มาอยู่ค่ะได้มาอยู่ค่ะ
อ๋อแล้วนั่นก็ได้มา
แต่ว่าเห็นประกาศเมื่อวานนี้ก็เลยเออเดี๋ยวเช้านี้เราน่าจะมาเนาะก่อนแดดร้อนๆค่ะ
อ่า อืมก็ได้ก็ได้
ก็เอาผ้าไปรอเข้าคิว
อา
ซักผ้าเช็ดถาดผู้เข้าอบรมเนาะ
อืม อื
ค่ะ
ม ๆ ๆ ๆ งานอบรมเพิ่งเสร็จก็มาต่อ
ก็เลยโอ้มีเวลาอยู่ก็เลยขี่จักรยานมาค่ะ <laughs> เช้าเช้าค่ะขอบคุณนะคะ
อืมโอเคค่ะอา ๆคนต่อไปเลยค่ะ อ่า ป้าดาวรับส่งต่อเนาะค่ะ อา อา ต่อ ต่อเลยค่ะ คุณหนูต่อเลยค่ะ
ค่ะครูหนูจากอ่าโรงเรียนบ้านคลองกกจังหวัดชุมพรนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเกี่ยวข้าวกับอาอานะคะ
อืม
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะเพราะว่า
ชาวนาทั่วประเทศนะเนี่ย
ไม่ไม่เคยใช้เคียวเกี่ยวนะคะ ที่ทางใต้เนี่ยจะเป็นแกละในการเก็บ แต่ว่าเมื่อ
อืม
สี่สิบ ปีที่แล้วค่ะเพราะว่า
อืม
ภาคใต้เอ่อตอนนี้ไม่มีนาข้าวแล้วที่จังหวัดชุมพรน่ะนะคะ
อืม
เมื่อเดิมทีก็มีนาข้าวอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นสวนยางสวนปาล์มหมดแล้วค่ะ
โอเค
ก็เลยไม่มีทุ่งนาให้เราเห็นอีกต่อไป ก็ตื่นเต้นค่ะได้ได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ
อ๋อ
แล้วก็สนุกสนานค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ๆ ขอบคุณคุณหนูนะคะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ ส่ง ส่งต่อเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ แนะนำตัวนิดหนึ่ง แล้วก็คิดยังไงถึงได้มาช่วยครั้งเนี้ยค่ะ
ครับ ครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ
อา
ผม พันพลังประชาโชติครับ จากจังหวัดเลยครับ
อือ ๆ ๆ
ก็ มาเรียนรู้นะครับ คิดว่า มาเกี่ยวข้าวมาทำนาเนี่ย มันคงไม่ได้เฉพาะเรื่องทำนาแน่ๆเลย
อืม
เพราะว่าแต่ละคนมาเนี่ยสุดยอดทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ผมได้ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ยินดีครับ
ค่ะ
เป็นบรรยากาศที่เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
อืม
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาร่วมเรื่อยๆนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ๆ ขอบพระคุณค่ะ อาโก อาโกกระซิบมาหลายรอบเนาะว่า ต้องติดตามดูให้ดีนะคะ เป็นชาวนาจากทั่วประเทศ <chuckles>
เจริญธรรม ญาติธรรมทุกท่านครับผมอาต้อมบ้านลาดครับ
เออ
มาอยู่บ้านลาดได้สองปีแล้วครับ
อาต้อมเป็นคนที่ไหนเอ่ย?
คนจังหวัดนครพนมครับ
อ๋อ คนนครพนมนะคะมาอยู่ได้สอง
ได้ยินประกาศเมื่อวานนี้ก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ ว่าจะมาเกี่ยวข้าว มาเห็นพี่น้องหลายคนก็ดีใจมากเลยครับ
ตั้งใจอยู่แล้ว อือฮึ
<laughs> ครับ
อาต้อมแม้ว่าเป็นคนนครพนม แต่ว่าเป็นเจ้าถิ่นบ้านราชนะคะ <chuckles> โอเคค่ะ
ครับสาธุครับ
ค่ะ
ครับเจริญธรรมทุกท่านนะครับพี่น้องทุกท่านครับ
ค่ะ
น้อยภูเพชรธรรมข้าบาลาดนี่แหละครับ เรา คนหนึ่งนะที่ได้มีโอกาสมาดำนะด
อืม อืม
อ่ะเราก็คนหนึ่งที่มีโอกาสได้มาดำดำข้าวญี่ปุ่นนี่เนาะ
ค่ะ ๆ
ดำข้าวญี่ปุ่นต้องดำเป็นแถวเป็นแนวได้ไม่กับเหมือนกับดำนาบ้านเรา ก็ตอนแรกมาดำกับอาดาวเพนเนี่ยโอ้ยทำไมมันมีระเบียบแท้อะไรประมาณนี้ครับ มันยาดำยากแท้นะครับ ก็ดีใจครับ
เออ
ทีนี้จะไม่เกี่ยวจะไม่มาเกี่ยวมันก็กระไรอยู่ ก็เลยมาเกี่ยวช่วยสามวันแล้วนะครับ
อืม <chuckles>
เกี่ยวสามวันแล้วครับ
เออ
ก็ดีใจครับว่ายังไงข้าวมันเป็นอาหารเป็นหนึ่งของโลกเนาะ
เออ ค่ะ
ตามพ่อครูบอกก็ก็ดีใจครับได้มาช่วยเหลือกันทุกคนนะทุกท่านก็โอ้ทำด้วยความเต็มใจนะครับ ผม
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันขอบคุณมากๆครับเจริญธรรมทุกท่านครับ
ค่ะค่ะๆยินดีค่ะ พ่อทุกถิ่นค่ะ พ่อทุกถิ่นค่ะ อืม
ตอนนี้พักพักพักเรื่องการเมือง
ค่ะ
เดินทางครับพี่น้อง
ไว้ก่อน ตอนนี้พักเรื่องการเมืองไว้ก่อน
ค่ะ
ครับ ก็ก็เห็นการทำนาของ ทีมเขาเนี่ยก็รู้สึกประทับใจครับ
อืม
แล้วก็ได้ข้าวได้ผลดีมาก สังเกตดูแล้วว่า เออเราน่าจะมาสนใจทำจุดนี้แล้วครับ ก็เลยวันนี้ก็เกือบสุดท้ายแล้วก็มาช่วยเกี่ยว
อืม ค่ะ อนุโมทนานะคะ
เพราะคิดว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ประหยัดเรียบง่ายและได้ผลดี ก็เลยอยากจะช่วยแล้วครับงานนี้
เออ พ่อทุกถิ่งเป็นบรรพชนอยู่บ้านราชมากี่ปีแล้วคะ
อยู่ที่นี่เกือบ สามสิบปีมั้งสามสิบ
โอเคค่ะ โอเค ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะ อ่ะ ท่านต่อไปเลยค่ะ
ครับเจริญธรรมนะครับ ผมเองก็เป็นแค่ญาติธรรมครับมา ก็เมื่อก่อนนี่ส่งลูกลูกมาเรียนที่นี่นะครับ
อืม
เพิ่ง เพิ่งเกษียณอายุแล้วก็เพิ่งมาอยู่ที่บ้านลาดนะครับ
อืม
ก็มีฐานงานตัวนี้อาหารเป็นหนึ่งในโลก เห็นชุมชนแล้วก็อบอุ่นดีครับ ดูแล้วงาน
อืม
เหล่านี้เนี่ยมันจะ ทำให้ ทั้งกายทั้งใจเนาะ เนี่ยบรรพชนพาทำมาก็ ดีครับมีความสุขดีครับเจริญธรรมครับ
อ่าตะกี้คุณอาแนะนำชื่อหรือยังนะ ยังแนะนำชื่อนิดนึงเนาะ
คุณอาชื่อชาติชายมิ่งขวัญครับ
ค่ะ
พ่อพ่อเป้งพ่อปั้นครับผม
ค่ะเออค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับ เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผมสมบัติออมสิน
อ่า
จากนครสวรรค์ครับไผ่สาลี เข้ามาครั้งนี้ก็มาเจอ ข้าวญี่ปุ่นครั้งแรกครับ ไม่เคยเห็น มาเจอ
จำชื่อได้ไหมอะ
ฮะ
จำชื่อข้าวได้ไหม
อะไรนะ
โอเค อ่า ไม่เป็นไรค่ะ
โอชิโอชิฮินามิหรืออะไร
<laughs> อ่า ต่อ ต่อเลยค่ะ เออดีเนาะ
ครับ ก็เป็น
ดีดี
ตื่นเต้นครับมันเจอข้าวปลูกครั้งเดียวแล้วเกี่ยวได้ทั้งปีทั้งชาติอืมก็
อือฮะ อืม
เพิ่งเคยเห็น
โอเค
ก็อยากจะขอพันธุ์เอาไป ทดลองปลูกดูบ้าง
ค่ะ
เพราะมัน
อ่า
ครับโอ้เจอ
อ่า นะคะ สนใจพันธุ์นะคะสนใจเมล็ดพันธุ์เนาะ
ไปเจอหินพันธุ์นี่โอ้โหสุดยอดเลย
ค่ะ
หลักวิชาการ
ค่ะค่ะ
เกษตรระดับเจ็ดโอ้โห ครับก็ ซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณที่ได้มา ช่วยที่นี่แล้วก็คงได้มา
ค่ะ เออ
ทำงานอีกครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
อ่า
อ่า
ต้องทำไปดมยาดมไป
ค่ะ เออ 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 คนนี้ คนนี้นั่ง นั่งเกี่ยวข้าวเป็นออฟฟิศ เป็นออฟฟิศ
ก็ก็
นาข้าวเลย
ดังป่ะเนี่ย
ค่ะ ค่ะดังค่ะ
ดังเหรอ
ดังค่ะดัง
ดังเหรอ เออก็ เราเรากินข้าวนะคะ ถ้าเราเราได้มาช่วยบ้างเราก็ยังสบายใจใช่ไหมถ้าเรากินข้าวแล้วเราไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็โอ้โหรู้สึกมันบาป
ค่ะ
<laughs> มันบาปในใจ
<laughs>
เออเราเราก็อายุเยอะแล้วนะ
เออ
ปีนี้เจ็ดสิบสี่ชนะป้าสมบูรณ์น่ะ
อ๋อ
ก็นึกว่าเอ๊ะกูจะตายยังไงดีวะ ว่างั้นนะ
เออ
นึกถึงเรื่องตายทุกวันเลยนะ
เออ
เอ๊ะจะตายไงเอ๊ะมันดีดีว่างั้นนะ
เออ
นึกถึงแต่เรื่องความตายเพราะว่ามันมันช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วนะหมดอายุขนาดเนี้ย
ระวังระวังระวังนะ ระวังตอนจะตายแล้วลืมเครียดนะ เพราะยิ้มได้ตลอด <laughs>
มันไม่ค่อยเครียดหรอกอุ้ยอารมณ์ดี <laughs> เอออารมณ์ดี
ถ้าตายก็มีแต่รอยยิ้ม <chuckles> เออ
เออว่าจะยิ้มตอนตายน่ะ
เออ
เป็นไม่ได้เปล่าไม่รู้เออขอบคุณนะ
<laughs> โอเคค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ อาสาวคำ
ค่ะ
อืม
เจริญธรรมสำนึกดีทุกทุกท่านค่ะ ชื่อสัพยานามสว่างค่ะ
อืม
มาจากโคราชค่ะ
อืม
ตั้งใจมาช่วยเกี่ยวข้าวค่ะ พอดีมางานปลุกเสกแล้วก็ตั้งใจว่าจะช่วยเกี่ยวข้าวให้เสร็จนะคะ
ค่ะ
ก็ยินดีที่พี่น้องมาช่วยกันทุก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วันนี้
ทั่วประเทศ <laughs>
<laughs> ใช่ มากันทั่วทุกภาคอะค่ะ
<chuckles>
สาธุกับทุกๆท่านค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ อา ๆ ดารา ดารา <chuckles> เนี่ยค่ะ ดารา
เจริญธรรมค่ะทุกๆคนค่ะ
อา ค่ะ เชิญเลยค่ะ
<laughs> ดิฉันสมมาตรแสงลำไยนะคะ จากจังหวัดสระบุรีค่ะ
อืม
ก็ยินดีมากค่ะที่ได้มาเกี่ยวข้าว เพราะว่าส่วนมากก็จะไม่ได้ทำทำนาเกี่ยวข้าว เพราะว่าจะทำอาชีพอื่นนะคะ แต่วันนี้สนุกมากมีพี่น้องทุกๆภาคค่ะ
อืม
ทุกคนยินดีกับข้าวที่เกี่ยวได้สวยแล้วก็เสร็จนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
อืม ข้าว ข้าวนี่มีสายพันธุ์ชื่ออะไรนะคะ
จะลืมค่ะ
จะลืม ชื่อจะลืมนะ <laughs> ข้าวนี่ชื่อจะลืมนะคะ อ่า อ่า คนนี้เฉลยหน่อยดิ ข้าวเขาชื่ออะไร เขาบอกชื่อจะลืม <laughs> เออ
จะลืม
เออ
เกษตรแผ่นดินน้ำฟ้าที่เคยอาศัย ทำกินกันไปอยู่ตามประสา ใครเขาว่าเราจนก็คนเหมือนกัน อาชีพทุกวันทำงานไร่นา อ่า ก็แบบตามจริงนะไม่เป็นอาชีพแม่ค้านะคะ ก็สนใจที่จะมาทำนา เพราะว่าได้มาฟังธรรมของพ่อครูนะคะ พ่อครูบอกว่าข้าวเปลือกเป็นทรัพย์อย่างยิ่งค่ะ ก็เลยอ่าชักชวนสามี สามีก็อยากทำอยู่แล้วล่ะค่ะ ก็เลยเราเนื่องจากว่าเราแรงน้อยเนาะค่ะ เราก็เลย ก็เขาก็เลยพูดตลกตลกนะว่า คุณทำไมไปแต่งงาน แต่งงานทำไม ก็อยากให้คนมาทำช่วยทำนา เออ
<laughs> ท่านสมณะท่านถามเหรอคะ
อันอันนี้ อ่า
<laughs>
ไม่ใช่ค่ะ ก็ ก็ญาติธรรมนี่แหละถามแล้วว่าเราหาคนมาทำนา
เออ เออ
บ้านลาดนี่มันไม่ค่อยมีคนทำนา
โอ้โฮ เลยเสียสละ
วันนี้ก็เลยประทับใจนะคะ เสียสละครั้งยิ่งใหญ่นะคะ เพราะว่า
<chuckles>
เพราะว่าบ้านลาดนี่ข้าวก็ยังไม่พอกินนะคะ พ่อครูก็ฝากกับคุณแม่นมั่นไว้ว่า
อืม
อยากให้เว้าเต็มปากว่าบ้านลาดพ่อเขากินให้ ให้พวกคุณน่ะเฮ็ดนาแหน่ พอให้อาตมาเดี๋ยวเว้าเต็มปากนะคะ
อืม
ก็คิดว่า อาชีพสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะ อ่าไม่ก่อนที่จะตายว่างั้นเถอะ ก็อยากทำไร่ทำนานะคะ เพราะว่าเป็นอาชีพที่ เราบวชไม่ได้ก็เป็นอาชีพที่สำคัญที่สุดรองจากนักบวชค่ะ ก็อนุโมทนานะคะกับชาวนาตัวจริงทุกท่านนะคะ ที่ได้มาช่วยวันนี้คิดว่า อยากให้สืบสานงานพ่อครูเป็นชิ้นสำคัญมากนะคะอ่าค้าขายอะไรมันก็ไม่สำคัญหรอกค่ะมันมันไม่เหนื่อยเท่าทำนานะคะ ก็คิดว่าอาชีพที่มันลำบากมันเหนื่อยแล้วคิดว่า
งาน
ไปเส้นทางสู่นิพพานด้วยการทำนาค่ะสาธุ
เย้สาธุค่ะ
ป้าดาวป้าดาวพูดหน่อย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเป็นสมาชิกหนึ่งคนแล้ว
เดี๋ยวป้าดาวป้าดาวด้วยเหรอ
จะไม่ให้แพ้ดาวพรเนี่ยนะ
อ่าโอเคอ่า
ค่ะค่ะ
อ่าไม่แพ้ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
โอ้ไม่แพ้ไม่แพ้โอ้ย
อ่า เอาค่ะประดับหน่อย
ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะค่ะ
อ่า ค่ะ
ป้าดาวเพนนาวาบุญนิยมโอ้
ป้าดาวร้องเพลงหน่อยดิ
จะถ้าถ้าจะร้องก็จะบอกว่าความเป็นเสือเหลืออะไรในวันนี้
เออ
นอกจากหนี้ท่วมเมืองกับเรื่องเศร้า มาพลิกฟื้นผืนดินท้องถิ่นเรา ที่อับเฉาให้เรืองรองดั่งทองทา ให้รวงข้าวพราวไสวในท้องทุ่ง
ค่ะ
ให้วันพรุ่งมีรอยยิ้มอิ่มทั่วหน้า เศรษฐกิจพอเพียง
เลี้ยงชีวา
เลี้ยง สุขประสา
ตกเพื่อจ๋า
เสรีชนคนติดดินค่ะค่ะต้องขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณจากใจค่ะ
โอ้เราพูดตอนนี้มันมีมันมีสิ่งที่พูดได้แล้วเนาะ
ค่ะค่ะ รักชาวนาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นค่ะเป็นคุณครูบ้านนอกเนี่ย
สมัยก่อนนี้เรามาเรา
ถ้าถ้าวันไหนฝนไม่ตกร้องไห้เลยค่ะน้ำตาน้ำตาเปียกหมอนเลยกลัวชาวนาไม่มีน้ำตกตกก้านะคะ แล้วก็ตอนเกี่ยวข้าวเลิกโรงเรียนทุกวันเนี่ยก็จะไปท้องทุ่งเลยค่ะ
อืม
ไปหาบข้าวช่วยชาวบ้านจนเขาอยากได้เป็นลูกสะใภ้ค่ะ
โอ้
ในที่สุดก็คำตอบอยู่ท้องทุ่งจริงๆค่ะ
อืมค่ะ
อาอาหัวหน้าพาทำ
อ่าหัวหน้าเถิบมานิดนึงค่ะ อ่าเข้ามา
ไม่ไม่ไม่อยากบอกหรอกได้น้องน้องเขยขยัน
ผู้รับใช้ประจำกลุ่มนะคะอ่าเชิญเลยค่ะ
ขยัน เออเออ เออ ถ้ายายยุอยู่เขาคงจะดีใจมากนะ
อ่าอ่า เยอะยุอืม
โอ้ยตอนนี้ก็ดีใจแล้ว
อ่าอ่าอ่าเถิบมาเถิบมา
ทำฉากให้
อ่า
อ้าว
อ่า
ครับก่อนอื่นก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องเราทุกคนนะครับผมไม่นึกว่า
แต่งแต่ง
วันนี้
อ่าพี่น้องมาประกอบฉากหน่อยค่ะ
จะอบอุ่นจะอบอุ่นอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
ผมขอเขากล้องน้ำนี้ครับ
นะครับ
อ่า อ่า
ผมขอเขากล้อง
วัน
อ่า
วันนี้มันไม่ใช่ชาวนาธรรมดามีทั้งนายตำรวจนายทหารนะครับผู้กองอ่ะผู้กองตึงนะครับ ธกสด้วยนะครับแล้วผู้พันผู้พันสมบัตินี่นะครับไม่ไม่นึกว่า ท่านเป็นผู้พันกรมสรรพาวุธท่านก็อุตส่าห์มานะครับวันนี้ก็ ขอบคุณพวกเราโดยเฉพาะพี่ใหญ่พี่ทุกถิ่นนะครับ นะครับ ปีนี้คาดว่า ปีต่อไปคาดว่าเราเราน่าจะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ที่จะให้บ้านลาดเราเนี่ยประกาศศักดาว่า บ้านลาดไม่ใช่ลูกคนสุดท้อง
อืม
บ้านลาดคือลูกที่โตแล้วพร้อมที่จะพึ่งตนเองด้วยลำแข้งของตนเอง
นะคะ
แล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงชุมชนอื่นๆนะครับ
โอ้จะมีข้าวเหลือกินแบ่งให้พี่น้อง
จะให้มีข้าวเหลือกินนะครับจะมีข้าวเหลือกินนะครับถ้าทีมงานเราเข้มแข็งอย่างเงี้ยผมมั่นใจว่า
อืม
อ่าป่าสีเขียวๆนะเราต้องทำไปถึงสักวันหนึ่งนะครับ
อืม
นะฮะก็คิดว่า
โอ เค
คิดว่า
เลยป่าไปอีกนะ
เลย
อืม
นะครับคิดว่า ข้าวพันธุ์นี้พันธุ์โคชิฮิคาริเนี่ยถ้าเราจับช่วงจังหวะเขาเป็นอ่ะเขาทำง่าย
ค่ะ
ง่ายกว่าข้าวเมืองไทยเราเยอะนะครับแล้วก็ เขามีลำต้นที่แข็งแรงแล้วก็สามารถตัดแล้วเก็บเกี่ยวได้หลายหลายรอบในหนึ่งปีนะฮะนั่นแหละ
อืม อืมอืมอืม
ขอให้เรา จับ
แล้วเห็นว่าคุณค่าของเขาก็ก็เยอะเป็นที่นิยมด้วย
เคล็ดลับ คุณค่าของเขาเนี่ย
อืม
เป็นข้าวที่มีคุณค่าอาหารสูงที่สุดในโลก
อืม
เราทดลองกับท่านคิดถูก ตอนแรกท่านคิดถูกนี่ท่านเป็นเบาหวานเป็นสมณอาพาธ
อืม
ฮะแล้วก็ท่านจะเปื่อยตามร่างกาย
อืม
แล้วนะครับ พอข้าว กับเทมเป้ไปให้ฉันนะครับกลับมาหายเป็นปกติแล้วนะครับแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ว่า อ่าเราเราได้ผ่านการทดลองแล้วว่าอ่า มีคุณค่าอาหารจริงนะครับก็คิดว่าถ้าพ่อครูเกิดมาพร้อมก็คิดว่าน่าจะได้น่าจะได้ฉันแล้วนะฮะน่าจะได้กินแล้วนะไม่ไม่ไม่ว่าท่านจะมาในร่างอะไรเราก็จะทำนารอพ่อนะครับก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกน้ำใจที่ให้กำลังใจ
ค่ะ ตกลงข้าวข้าวนี้ชื่ออะไรคะพี่น้อง
ทางเรา
โคชิฮิคาริ
อ่าพูดพร้อมๆกันนะหนึ่งสองสามโค
ครับ โคชิฮิคาริ
ชิ ฮิคา รินะคะโอเคค่ะ
ครับ ครับขอขอบขอบคุณทุกท่านครับ